ครับ1 2 3สวัสดีครับผมบัญชาเสรีภาพครับ อยู่ สำนักงาน ปลัดกระทรวงกลาโหมครับ มุมมองทางการเมืองตอนนี้ ว่า ทุกคนจะต้อง ยอมรับความจริงณเวลานี้ว่ามัน มีปัญหายังไงทุกคนคือ จะต้อง ยอมรับความจริงว่ามันมีปัญหาแล้ว ผมอยากจะ ให้ นึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าทุกอย่างมันเกิดจากเหตุถ้าสมมติว่าเรา ทุกคนยอมรับ เหตุที่มันเกิดขึ้นที่มันเป็นผลอยู่ณปัจจุบันเราก็น่าจะ
ก็
มาร่วมกัน
ขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน
แก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้น
ได้มาร่วมร้องเพลงส่งใจอวยพรให้กับคุณหญิงผู้
ถ้า หากว่า เราเป็นนักการเมือง
อายุ 21 ปีบวช
เราก็ต้อง
ไม่รู้
มอง
นิดหน่อย
ผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก เพราะฉะนั้น อะไรที่มันเป็นปัญหากับประชาชนเราก็ต้องมาร่วมกันไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านนะครับ
นะคะก็เวลาล่วงเลยมาพอสมควรต้องขออภัย
ผม คิดว่าน่าจะหันหน้าเข้ามาคุยกันในเรื่องความจริง
บางท่านมา นะคะ
ได้แล้ว
มานะคะ
เพราะว่า
ยืนตั้งแต่
ความจริง
ก็ต้องกราบ
ที่
ท่าน นายกสมชาย
ทั้งสองฝ่ายรู้อยู่ว่ามันคืออะไรที่มันเป็นปัญหา
สส
ผมอยากให้มานั่งคุยกันว่าปัญหาเหล่านี้
ก็ เพื่อนนะคะที่รักทุกท่านนะคะ
คนที่รู้ดีที่สุดก็คือ
ที่สำคัญที่สุดก็คือ
ท่านทั้งหลายนี่แหละ
พี่น้องจาก
ว่ามันเป็นปัญหา
เขตนะคะทั้งที่กลับไปแล้วและก็ยังอยู่นะคะ
เราจะออกจากปัญหาสิ่งเหล่านี้
กราบขอบพระคุณนะคะ
ท่านทั้งหลายที่รู้จริงน่ะ
กราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ทุกปีเราก็ได้
ทั้งสองฝ่ายทุกๆฝ่ายมันก็ต้องออกมา
มารวมกัน
คุยกันมาร่วมกัน
มา ได้มีโอกาสมาสังสรรค์โอกาสมา
โดย ยึด ผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็น
พบปะ มาแสดงความผูกพันกันนะคะทุกๆปีที่ได้
สำคัญนะครับ ถ้าหากว่า
มีโอกาสทำงานการเมืองมาปีนี้ก็
ทุกคน
เราไม่ได้ทำแล้วนะ
หรือทั้งสองฝ่าย
แต่ว่าถ้านับตั้งแต่วันแรกที่เป็นสสก็คือ
ไม่ยอมรับความจริงหรือ ไม่ยอมรับเหตุผลที่มันเกิดขึ้นจริงๆเราก็
กำลังเริ่มสาวนะคะตอนนี้ใครอย่ามาทักว่า 50 กว่านะคะ
ไม่สามารถจะแก้ปัญหาตรงนี้ไปได้หรอกครับ
ขอ พอนะคะท่านนายกนะคะ
เพราะฉะนั้น อยากให้ทั้งสองฝ่าย มาคุยความจริงกันมานั่งคุยกันจะเอายังไงก็
ถ้า จะมาพูดว่า 50 50 ไม่ได้นะหน้าพักนะคะ
ว่ากันไป
ค่ะก็ดิฉันต้องกราบเรียนว่า
คือทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยผมคิดว่า
ตลอดระยะเวลา ที่ได้ทำงานนั้นนะคะในช่วงภาคแรกที่อยู่การเมือง
มันไม่มีใครได้ใครเสียนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราอยู่ในเกมความเป็นจริงอ่ะ
ก็ได้รับความเมตตานะคะจากท่านผู้หลักผู้ใหญ่
ทุกคนได้ประโยชน์หมดครับประชาชนก็ได้ประโยชน์
นะคะทั้งทางการเมืองแล้วก็พี่น้องประชาชนได้ให้ความเมตตามาโดยตลอดได้การช่วยเหลือให้ความรัก
ประเทศไทยก็ได้ประโยชน์แล้วยิ่ง ขณะนี้ชั่วโมงนี้ เราไม่ได้อยู่คนเดียวครับ ประเทศเพื่อนบ้านหรือ
แม้แต่ว่าจะย้ ที่
ทั่วโลก
การเมืองเหลืออยู่คนเดียว
ทุกคนก็จะ รับทราบ
พี่น้องก็ช่วยดูแลนะคะ
ข้อมูลข่าวสารกันทั่วถึงกันหมดแล้วนะครับไม่เราอย่าไปปิดบังกันเลยครับ
ในยามนี้ได้มีโอกาสมารับใช้พระพุทธศาสนา พี่น้องช่วยกันอย่างหนัก
อะไรที่มันเป็นผลประโยชน์กับประเทศชาติอะไรที่มันเป็นผลประโยชน์กับประชาชน
ทุ่มเท แข่งกันหน้าดูในการทำบุญ
อะไรมันเป็นผลประโยชน์กับส่วนรวม
นะคะจนต้องบอกห้าม ต้องห้ามกันนะคะเพราะว่า
เราน่าจะไปด้วยกันผมว่า
แย่งกันทำบุญจริงๆจัดงานที่สนามหลวง
โอกาสมันมีด้วยกันทุกคนทั้งนั้นแหละครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นรัฐบาลหรือเป็นฝ่ายค้าน
ดิฉันก็จะอยู่ในสภาพนี้แหละค่ะ
ณวันหนึ่งถ้าคุณมีไอเดียดีๆมีความคิดดีๆ
ไม่หยุดเลย เพราะว่าไม่ยอมแย่งกัน
มี
ทั้งหมดนี้ความรักและความเมตตาที่ท่านให้กับ
โครงการดีๆที่ประชาชนในประเทศส่วนใหญ่ยอมรับ
ดิฉัน ก็ครอบครัวนะคะ
ณวันนั้น
ส่วน
คุณก็จะนั่งอยู่ในใจของประชาชนเช่นเดียวกันณปัจจุบันนี้เหมือนกันผมฝากไว้แค่นี้ครับ
ได้ เมตตามาโดยตลอด เราได้จัดงานตั้งแต่
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เริ่มงานการเมืองมาหลาย
บ๊ายบาย